หนึ่งสองสามสี่ห้า เนื่องจากญาติโยมนะครับเป็นหลายพันนะครับก็เลย ค่อนข้างจะตั้งแถวลำบากนะครับเนี่ย ยับเข้าไปในผุนไปยับไปในผุนออกไปเออ แต่ว่าอยู่ฝั่งเดียวกันเด้อว่าซั่น นั่นล่ะอ้อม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 ไปนี่นี่นี่ แม่นอ้อมคือจังมือแรกนะคือจังมือแรกนะ นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับโยมเยอะเหลือเกินนะครับเวลาบิณฑบาตก็เลยลำบากนะครับ หือ
อาจารย์ได้เจ็บขี้
โอ้ เอา นะครับยังสับสนกันอยู่นะครับเนี่ย <laughs>
คนเจ็บเก่า
เด้อนะครับ นี่มาทั้งหมู่บ้านนะครับบ้านน้อยคำเม็กนะครับ บ้านน้อยคำเม็กกับบ้าน บ้านเล่าข้อหรือบ้านหยังก็เฮ้ยลืมซื้อเลยฮะ บ้านเล่าข้อหรือบ้านหยังก็เพิ่นมาใส่บาตรนำ ห้วยคอ น่าจะเปลี่ยนชื่อให้ญาติโยมใหม่แล้วนะครับนี่ ดีเนอร์นะครับนี่ นะครับจัดเข้าล็อกแล้วนะครับนี่ให้แม่ขาวแม่ชีผู้มีอายุน้อยอยู่ด้านนี้นะครับ
ดีพ่อเนาะจากนิมนต์พระอาจารย์
เด้อ
ครับผม
พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับจะได้เป็นประมุขประธาน
ก็
เอา
เอาแม่ชีตั้งจิตตั้งใจเด้อ
พระอาจารย์
ใส่บาตร
มหาสุนทรศีลสุทโธนะครับวัดใหม่สันติสุขนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจ
เมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ
ฝากความศรัทธาเรื่องใส่บาตรทองพระพุทธศาสนา
หลังจากมาช่วยงานนะครับให้ธรรมะนะครับอบรมทั้ง
อุปถัมภ์อุปถัมภ์พระเจ้าพระสงฆ์ใน
เยาวชนนะครับทั้งให้ธรรมะแก่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ
ทาง เกิดบุญเกิดกุศลในจิตในใจ
เสียดายนะครับมีเวลาน้อยนะครับถ้าอยู่จน
ตั้งความปรารถนาไว้
เสร็จงานปฏิบัติธรรมจะดีนะครับ
พุทธนิพพานเด้อพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง
มากกว่านี้อีกนะครับนี่ เด้อนะครับ
ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่ง
นี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ระหว่างพระกับโยมก็คงจะประมาณเท่าๆกันนะครับ
แผ่เมตตาให้กับ ทุนอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่เฮาเด้อ
จำนวนนะครับ เริ่มงานมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับที่จริง
ปู่ย่าตายายลูกหลานที่อยู่ทางไกลไปหาเงินหาทอง
ขบวนของวัดบ้านเกาบอนะครับเดินทางธรรมยาตรา
ขอสำเร็จในชีวิตให้มีเงินมีทองกลับมา
มาตั้งแต่โน้นนะครับวันที่สิบนะครับจากวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ
เกื้อกูลเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน
ออกจากวัดบ้านเกาบอนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบ
มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคน
พฤศจิกายนนะครับแล้วก็มาที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ
มีความแข็งความปลอดภัยเด้อกับการดำเนินชีวิต
จากนั้นก็มา ที่นี่นะครับวัดป่าคำเม็กนี่นะครับ
ให้เจ็บอย่าได้ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกผู้ทุกคน
ร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับมีประมาณสามสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ ส่วนมากโยมก็เป็นแม่ครัวนะครับทำภัตตาหารนะครับนี่ ไปถ่ายรูปก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆนะครับทุกวันนะครับจนจะจำได้แล้วนะครับจำหน้าได้เด้อนะครับแต่ว่าจำชื่อนี่จำยากเหลือเกินนะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านตัวจริงเสียจริงนะครับ นะครับพ่อบ้านน้อยใจอยู่นะครับไม่ยอมไปถ่าย <laughs> โยมผู้ชายนะครับ เอาใส่ละผู้น้อยไปใส่ละนี่ พูดนะ โอ้มีตัวเล็กสองตัวเล็กนะครับ เด้อ นี่ชื่ออะไรนี่เหรอเนี่ย น้องไดน่า นะครับจะมีสองเขานะครับเนี่ย เนาะมาเป็นแม่ชีเนาะ กำลังน่ารักเลยนะครับเนี่ย นะครับส่วนมากก็เป็นแม่ครัวนะครับตื่นตั้งแต่สองนู่นนะครับมาทำครัวที่ วัดป่าคำเม็กแห่งนี้นะครับ ภัตตาหารพิเศษก็คือข้าวจีนะครับข้าวจีร้อยล้านล้านที่ร้อยนะครับ เด้อ นั่นนะครับ ต้นสายอยู่นี้ปลายสายอยู่นู่นนะครับ งานปฏิบัติธรรมของทุกปีนะครับวัดป่าคำเม็กนะครับวันที่สิบสอง ธันวาคมนะครับถึงวันที่ ที่จริงก็สิบเก้านะครับวันสุดท้ายนะครับแต่ค่ำคืนของวันที่สิบแปดจะมีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ เด้อ นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับ นี่ พระโฆษกเสียงทองนะครับนี่ พระอาจารย์มหาเป็กนะครับนี่ นะครับได้ยินเสียงท่านนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ประจำประจำทุกวันนะครับขออนุญาตถ่ายเป็นพิเศษนะครับ <laughs> นี่แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับคัดแต่คนหนุ่มที่สุดนะครับมาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ <laughs> ไม่รู้พูดประชดหรือเปล่านะครับนี่ <laughs> ถ้าอายุมากกว่านี้ก็มาไม่ได้นะครับบางคนทำครัวก็ทิ้งครัวมาเลยนะครับไม่ใช่ประโยงนะครับ <laughs> ทิ้งครัวมาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะลืมสูตรแล้วนะครับสูตรทำครัวนะครับ <laughs> เซลคนนั้นคนนี้นะครับนี่ ลืมอีกแล้วนี่ลืมชื่อแล้วนี่ผมจุกนี่ นะครับตัวเล็กๆนะครับกำลังน่ารักนะครับ บ้านน้อยคำเม็กนี่ส่วนมากจะไม่มีเด็กน้อยนะครับ <laughs> นี่นะครับทั้งหมู่บ้านนะครับ โยมผู้หญิงทั้งหมู่บ้านจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนโยมผู้ชายยิ่งน้อยไปกันใหญ่นะครับ <laughs> เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับโยมทำหน้าที่หลักก็คือดูแลโรงครัวนะครับส่วนโยมผู้ชายจะดูแลน้ำดูแลไฟความเรียบร้อยของวัดนะครับมาตั้งแต่เช้าๆนะครับ ตีหนึ่งตีสองนี่เข้ามาที่วัดนะครับกว่าจะกลับก็นู่นนะครับสองทุ่มสามทุ่มนะครับเด้อเอาเสร็จสิ้นแล้วเด้อขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้เด้อใครมาใส่บาตรมาทำบุญขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อโดยเฉพาะแม่ครัวนะครับเนี่ย